ไม้รำที่ 5 จ้วงหน้าจ้วงหลัง เริ่มต้นด้วยท่าคุมรำ ควงกระบี่สองรอบ ก้าวขาซ้ายตรงไปข้างหน้า กระบี่ทัดหู ยุบ ชิด ยก จ้วง วางเท้าซ้ายลง ก้าวขาขวาผ่าน อยู่ในท่าปก ยุบ ชิด ยก รำข้าง วางเท้าขวาลงข้างหน้า กลับหลังหันกระบี่ทัดหู ยกขาซ้ายขึ้น จ้วง วางเท้าซ้ายไปด้านหลัง อยู่ในท่าปก ยกขาขวาขึ้น รำข้าง วางเท้าขวาลง กลับหลังหันกระบี่ทัดหู ยุบ ชิด ยก จ้วง วางเท้าซ้ายลง ก้าวขาขวาผ่าน ยุบ ชิด ยก รำข้าง รำเสร็จเก็บมือ ควงกระบี่สองรอบ วางเท้าขวาลงสู่ท่าคุมรำ